ส่งเร็วมากอ่ะผมสั่งตอนกลางคืนนะผมสั่งตอนเย็นด้วยซ้ำนะเท่าที่จำได้นะครับ เช้าอีกวันหนึ่งมาถึงแล้วโอ้นี่ตอนนี้ผมได้กลิ่นแล้วตอนนี้ผมได้กลิ่นแล้ว โหกลิ่นลอยมาเลยครับหอมหอมเย็นๆดีนะครับใช้ได้นะครับ นี่4หยดนะ
OHMSHOWstudio.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก YouTube นะครับกลับมาพบกับโอมโชว์สตูดิโอกันอีกแล้วนะครับผมก็ เช่นเคยนะครับมีของมาโชว์กันอีกแล้วนะครับคราวนี้จะเป็น น้ำมันหอมระเหยนะครับพอดีไปเจอใน Shopee ก็จะเอามาใส่กับไอ้เครื่อง พ่นไอน้ำของเรานั่นแหละครับมาแกะดูไปพร้อมกันนะครับ ตัวนี้มัน19 บาทเองพอดีผมเห็นนะก็เลยแบบเดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่าร้านนี้เขา work ไหมนะครับว่าของเป็นไงครับลองสั่งกลิ่นมิ้นท์มาดูนะครับ น่าจะเป็นแบบขนาดเล็กๆนะ มาแล้วนะครับ นี่ไซส์เท่านี้เองเฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันใหญ่กว่าที่ผมคิดเอาไว้นะ ก็น่าจะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ ลองดูข้างในก่อนนะ ขอการกระแทกมาให้ด้วยนะครับ อ๋อเขามีกล่องมาแบบอย่างนี้เลยนะกล่องเขามาแบบอย่างดีเลยนะครับ ดูชื่อนิดนึงอ๋อ relaxing effect นะครับ peppermint peppermint นะครับเดี๋ยวต้องลองดูออกเป็นภาษาอังกฤษซะด้วยนะครับ รอบกล่องเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันหน่อยลองหน่อยอ๋อนี่ผมชอบคือผมเลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นแบบหยดแบบนี้แหละนะครับเราดูดขึ้นมาแล้วก็ไปหยดใส่ไอ้นี่เราไงนี่อันนี้นะครับ แทนนะ พระเอกของเรานะครับยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ผมก็ใช้ทุกวันนะครับก็เปิดมันติดแล้วนะไม่รู้เปิดไปทำไมแต่มันก็เหมือนมันติดแล้วนะครับ ตรงนี้ในส่วนของไอ้พวกนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะ ก็จะเป็นสรรพคุณอะไรต่างๆของเขานะครับการใช้งาน เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆหน่อยนะ ก็ตัวนี้เป็นขนาด 10 ml นะครับ ขวดเล็กๆขนาดนี้ผมว่ากำลังดีนะต้องลองใช้ดูว่าเรามาใช้จริงมันใช้นิดเดียวหยดๆนะครับเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะครับ นี่จะออกมาเป็นงี้ นี่เป็นที่หยดแบบนี้เลยโอ้โหนี่ผมชอบแบบนี้ มันใช้ง่ายกว่าพวกที่แบบเทใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอดมนิดนึงนะ มันเป็นกลิ่นอันนี้เป็นกลิ่น peppermint แท้นะครับเป็นเย็นๆกลิ่นหอมๆเย็นๆนะครับ ไม่ใช่ peppermint ไอ้ที่เราทำกันนะไอ้อะไรวะ ใบสะระแหน่นะครับอันนั้นมันจะออกเหม็นเขียวนิดนึงนะครับ <laughs> จะออกเหม็นเขียวหน่อย เดี๋ยวเรามาลองเติมน้ำแล้วก็ลองหยดดูกันนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวลองเติมน้ำดูก่อนนะครับ จะใส่เต็มมากนะครับ เอาแค่ระยะแค่ตรงประมาณตรงนี้เขา แล้วก็จะมีเพื่อนๆทักถามเข้ามาครับว่าอยากได้วิธีการทำความสะอาดนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้นี้มันอยู่ที่ไอ้ตัวก้านสำลีที่มันเป็นตัวกรองน้ำให้ขึ้นไปมาที่หัวพ่นนี้นะครับ คือพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยฝุ่นละอองต่างๆที่มันอยู่ในน้ำนะมันจะเข้าไปอุดตัน ในตัวสำลีตัวนี้นะครับคือมันจะมีบางช่วงถ้าเกิดว่าบางทีน้ำเราใส่ เราไปใส่พวก บางคนเขาไปใส่ไอ้นี่เลยอะใส่แบบพวกเหมือนพวกสบู่อะไรเงี้ยเขาอยากได้กลิ่นสบู่อะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่าพอมันแห้งพอมันจะเป็นคราบไปเหนียวเกาะ แล้วก็คุมอยู่ที่บริเวณตัวก้านสำลีนี้นะครับทำให้น้ำมัน ไหลเข้าผ่านไปไม่สะดวกนะครับเพราะว่าตรงหัวพ่นนาโนตัวเนี้ยมันต้องใช้ความละเอียดมากนะครับเพราะว่ามันออกมาเป็นนาโนอ่ะ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าตัวกรองตรงนี้มันกรองได้ไม่ดีมันจะพ่นตรงนี้ออกได้ไม่ดีเช่นกันนะครับ ใช้ไปสักระยะหนึ่งครับต้องเตรียมหาซื้อก้านตัวนี้สแปร์ไว้ครับแล้วก็คือน้ำเนี่ยต้องสะอาดจริงๆนะครับ ผมยังไม่ได้หยดนะ ตัวนี้มัน200 ml ใช่ไหม ผมว่าจะใส่ไปสัก1 2 3 4 5ผมลองเทสใส่ไป5หยดนะครับ ขอดมจากขวดหน่อย หอมๆเย็นๆนะ คนๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าตัวสำลีมันแห้งนะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าให้ถอด เขาให้ใช้อย่างนี้เลยนะครับถอดไอตัวก้านสำลีเนี่ยนะครับ แต่เราบีบแล้วถอดออกมานะตัวก้านเนี่ยนะครับ เขาให้แช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำที่เราจะใช้เอาไว้ก่อนสักพักหนึ่งครับให้น้ำมันเข้าไปที่ตัวก้านสำลีให้ได้ เต็มที่ก่อนครับแล้วเราก็ค่อยเอาก้านสำลีนั้นขึ้นมาใช้งานนะครับ ได้ทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองดมในน้ำดูก่อนนะ เท่าที่ผมลองดมในน้ำนี่ยังไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่แต่ผมว่า คืออย่าให้กลิ่นมันฉุนมากอ่ะคือตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาในห้องนอนในห้องที่เราพ่น พ่นไอน้ำแบบนี้นะ ถ้าเกิดกลิ่นฉุนมากไปเราจะอยู่ในนั้นไม่ได้นะครับผมว่าให้มันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยผมว่าจะน่าจะดีกว่านะครับเพราะนั้นค่อยๆปรับ จำนวนในการหยดของไอตัวน้ำมันหอมระเหยเอานะครับ เมื่อกี้เราทดสอบ4หยดใช่ไหมเดี๋ยวลองเปิดดูสัก15นาทีเนี่ยถ้าในห้องไม่ได้กลิ่นแสดงว่าบางไปนะครับ ผมลองพ่นดู ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดไฟ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟตรงนี้ดูนะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กลิ่นหรอกนะก็เดี๋ยวต้องไปไว้ในห้องแอร์นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับราคา19 บาทนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่งเร็วมากอ่ะผมสั่งตอนกลางคืนนะผมสั่งตอนเย็นด้วยซ้ำนะเท่าที่จำได้นะครับ เช้าอีกวันหนึ่งมาถึงแล้วโอ้นี่ตอนนี้ผมได้กลิ่นแล้วตอนนี้ผมได้กลิ่นแล้ว โหกลิ่นลอยมาเลยครับหอมหอมเย็นๆดีนะครับใช้ได้ครับ นี่4หยดนะ หอมดีหอมดีนะครับ กลิ่นมาแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นละอองฝอยแบบนี้ไงกลิ่นมันจะออกง่ายนะครับ หอมดีใช้ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสินค้าตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรอกก็คือเจอของดีๆราคาถูกๆนะครับแล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับเพราะมันเป็นแบบ บีบเป็นหลอดแบบบีบหยดแบบนี้นะผมว่ามันใช้งานสะดวกดีนะครับ รับรองว่าไม่มีหกเลอะเทอะแน่นอนนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับถ้าใครกำลังมองหาอยู่เขามีหลายกลิ่นมากเลยนะครับร้านนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ลองดูแล้วกันครับเดี๋ยวผมไปทดสอบกับกลิ่น peppermint ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันกลิ่นมันเริ่มเตะจมูกผมแล้วหอมมากเลยครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน